อรสุมาลิมสถายุรัตน์จากโตโยต้าชุมพรค่ะ ปรัชญาในการทำงานที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ดิฉันและก็ทีมงานนะคะ เชื่อว่าหากเราทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดในทุกๆวัน ด้วยความซื่อสัตย์ความอดทน แล้วก็ความรักในการทำงานนะคะ ความสำเร็จเนี่ยจะค่อยๆมาอย่างมั่นคง โดยที่ไม่ใช่แค่ยอดขายที่จะเพิ่มขึ้น แต่จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าที่จะกลับมาใช้บริการของเราอีกค่ะ สำหรับกลยุทธ์ในการสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจของลูกค้านะคะ ความไว้วางใจที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกิดในชั่วข้ามคืนโตโยต้าชุมพรเนี่ยเปิดบริการมามากกว่า 50 ปี เราสร้างประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับในทุกๆจุดสัมผัสนะคะ ตั้งแต่รอยยิ้มแรกที่เราให้การทักทายจำชื่อลูกค้าได้ การให้ข้อมูลที่ครบถ้วน ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ไปจนถึงการดูแลหลังการจำหน่าย สิ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากกลับมาใช้บริการที่โตโยต้าชุมพรคือความรู้สึกปลอดภัยและก็ความไว้วางใจนะคะ ซึ่งเราต้องใช้เวลาในการสร้างผ่านประสบการณ์ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ เน้นการบริการที่ยึดลูกค้าเป็นจุดศูนย์กลาง รับฟังแล้วก็ตอบรับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ พร้อมปรับปรุงแล้วก็บริการอย่างต่อเนื่องค่ะ